มื้อนี้สิพาเพื่อนๆย่างเบิ่งทุเรียนเป็นลูกติดลูกเล็กแล้วนะคะ เพื่อนๆ พาเดินดูเดินเลาะเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้ก็สิมีหลายรุ่นจัดการยากอยู่พี่น้องเนาะ จะมีหลายรุ่นจัดการยากนะคะทุกคน โอ้ เสียงไก่น้อยหลงแม่บัดพี่น้อง จั่งซี้เพิ่นเริ่มติดแล้วเด้จ้า แต่ว่าบ่รู้ว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงเนาะจ้ะเนาะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงนะคะ ต้นเดียวกันนี้หลายไซส์ค่ะพี่น้อง หม่องนี้ยังบานอยู่ก็มี จั่งซี้เขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นหางแย้นะพี่น้องเนาะ เขาเรียกว่าเป็นหางแย้ อันนี้ดอกเพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็สิยุบเนาะ ยุบเขาก็สิร่วงหล่นลงไปกับพื้นดินแบบนี้เนาะจ้ะ จะร่วงหล่นไปกับพื้นดินแบบนี้ เขาก็สิย่างค่อยเคาะค่อยหยังพี่น้อง เขาก็สิหลุดออกนำล่ะ แต่เขาก็สิหลุดออกบ่หมดเนาะ เราก็ต้องค่อยๆเดินเคาะเดินนี่ออกเนาะจ้ะเนาะ ต้นหนึ่งก็สิมีหลายรุ่นเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะจ๊ะ เราก็อยู่ในสวนเหมือนเดิม แม่นันก็อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้อง อยู่ในสวนเหมือนเดิม เหมือนทุกๆวันเลยจ้ะ เรามีอาชีพเกษตรกรทำสวน เราก็ต้องอยู่ในสวนแหละจ้ะ แต่ละวันเนาะ ชีวิตก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ จะอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ชีวิตจะอยู่ประมาณนี้ พาย่างเลาะเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พาเดินเลาะเบิ่งชมเนาะจ้ะ จั่งซี้เขาเริ่มหลุดออกแล้วเห็นบ่ ตัวนี้เขาเริ่มหลุดแล้วพี่น้อง เขาเริ่มหลุดของเขาเองเนาะ จั่งซี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็สิยุบ เขาก็สิหลุดของเขาเอง ประมาณนี้นะคะทุกคน ดอกจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เขาก็สิใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้เขาได้กินบำรุงลูกบำรุงหยังเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เนาะ เดี๋ยวถ้าใส่วันไหนจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะทุกคน ตอนนี้พาย่างเลาะย่างเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดินเลาะชมก่อน อาจจะเวียนหัวนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นลูกน้อยแล้ว ติดลูกเล็กแล้วนะคะทุกคน ติดลูกเล็กๆ แต่ว่าเราจะไม่ได้เอาไว้หมดแบบนี้นะ เรายังต้องแต่งอีก ถ้าเขาติดลูกเราก็จะไว้ให้เป็นลูก ลงมาแบบนี้เนาะ ลงมาแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็จะทยอยค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเราสิบ่สามารถแต่งให้ขาดทีเดียวได้เนาะเพื่อนๆเนาะ แต่งขาดทีเดียวไม่ได้ เผื่อว่าบางลูกโดนหนอนเจาะ หรือว่าภัยธรรมชาติเขาสิร่วงของเขาไปเองเนาะจ้ะ เขาสิค่อยๆสลัดลูกของเขาทิ้งไปเองเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะทุกคน จะเป็นประมาณนั้นเนาะ จะประมาณนั้นจ้ะ เขาจะค่อยๆสลัดลูกของเขาทิ้งเอง โดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัตินะคะทุกคน บางต้นก็ติดเยอะ บางต้นก็ติดน้อยเนาะ แม่นันจะเดินพาเดินดูแต่ว่าขาแม่นันไม่ค่อยสมประกอบก็จะเดิน บ่ค่อยนิ่งเนาะพี่น้องเนาะย่างบ่ค่อยนิ่งเนาะ ยามมื้อแลงบรรยากาศยามมื้อแลงตะอ่อนซ้อนนี่พี่น้องเสียงกาเว้ากะฮ้องว่อนๆว่อนๆอ่อนซ้อนบ่หมู่เจ้าว่า อ่อนซ้อนเนาะ